สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดกองกลางตัวรุกที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขาและเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรอาร์เซนอลซึ่งสุดยอดนักเตะกองกลางคนนั้นคือ Mesut Özil Mesut Özil เกิดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปีคริสตศักราช 1988 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 36 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับ Mesut Özil มีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 180 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศเยอรมัน จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของ Mesut Özil กันดีกว่านะครับ Mesut Özil เขาจะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกเป็นหลัก โดย Mesut Özil เป็นนักเตะที่มีความสามารถในด้านสร้างสรรค์เกมรุกและมีเทคนิคการจ่ายบอลพร้อมด้วยทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม ซึ่ง Mesut Özil ยังเป็นนักเตะที่มีความสามารถควบคุมบอลและครอบครองบอลไว้กับตัวที่เหนียวแน่น รวมถึงเขายังเป็นนักเตะที่มีความรวดเร็วว่องไวได้ดีในระดับหนึ่ง โดย Mesut Özil นะครับจะมีคุณสมบัติเด่นๆมากกว่ากองกลางตัวรุกคนอื่นในช่วงยุคของเขา ซึ่งสิ่งนั้นคือ vision การมองเห็นการควบคุมพื้นที่ในการยืนตำแหน่งและการเคลื่อนไหวในตอนที่มีบอลและตอนที่ไม่มีบอล รวมถึงความเฉียบแหลมในการจ่ายบอลที่แม่นยำในระยะใกล้หรือระยะไกลนะครับ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ Mesut Özil ชื่นชอบในการหาตำแหน่งการโจมตีที่ดี และสร้างสรรค์จังหวะอันตรายในการจ่ายบอลหรือเปิดบอลมากกว่ากองกลางตัวรุกคนอื่นในช่วงยุคนั้น ซึ่งนอกจากความสามารถในการสร้างสรรค์โอกาสแล้วนะครับ Mesut Özil ยังเป็นนักเตะที่มีความชื่นชอบในการเลี้ยงบอลหรือครอบครองบอลและหาพื้นที่ในการจบสกอร์ในการทำประตูด้วยตัวเองได้บ่อยครั้งในช่วงยุคของเขา ซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีการเล่นลูกนิ่งทั้งหมดในสนามได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน และด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับ Mesut Özil เขาได้ถูกขนานนามว่าเป็นกองกลางตัวรุกที่ดีที่สุดในช่วงยุคของเขาเลย แต่ถึงแม้ Mesut Özil จะเป็นนักเตะที่สุดยอดเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นมีข้อเสียอยู่นั่นคือ Mesut Özil เป็นนักเตะที่ขาดพละกำลังร่างกายและพลังงานในการไล่บอลรวมถึงการเล่นป้องกันเกมรับของ Mesut Özil นะครับ มักจะทำให้ทีมมีปัญหาและเสียประตูอยู่บ่อยครั้งในช่วงอาชีพของเขา ซึ่งนอกจากตำแหน่งกองกลางตัวรุก Mesut Özil เขายังเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้ทั้งในตำแหน่งกองกลางตัวรุก กองหน้าตัวต่ำ และปีกทั้งสองข้าง และกองกลางตัวกลางสนาม รวมถึงกองหน้าตัวหลักในบางครั้ง ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของ Mesut Özil ต่อนะครับ Mesut Özil เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช 2006 ในช่วงอายุวัย 18 ปี โดย Mesut Özil เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรชาลเก้ 04 สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมัน ซึ่ง Mesut Özil เขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชน ที่ได้ขึ้นเป็นผู้เล่นชุดแรกชุดหลักของสโมสรในช่วงนั้น โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรชาลเก้ 04 ได้1ฤดูกาลกว่าๆและเขาได้อยู่ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 38 นัดรวมทุกรายการ และซึ่งหลังจากนั้นในช่วงเดือนมกราคม ปีคริสตศักราช 2008 Mesut Özil เขาได้ย้ายจากสโมสรชาลเก้ 04 เข้าสู่สโมสรแวร์เดอร์เบเมน สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมัน โดยในช่วงแรกของ Mesut Özil กับแวร์เดอร์เบเมนนะครับ เขาได้เข้ามาเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกจนในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลที่ 2 ของ Mesut Özil เขาก็ได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญ และสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรแวร์เดอร์เบเมนคว้าแชมป์ DFB โพคาลแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศเยอรมันมาครอบครองได้ในฤดูกาลนั้น โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรแวร์เดอร์เบเมนได้ถึง 2 ฤดูกาลกว่าๆและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 108 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่ Mesut Özil เขาสามารถโชว์ฟอร์มกับแวร์เดอร์เบเมนได้อย่างโดดเด่นแล้วนะครับ Mesut Özil เขาก็ได้มองหาความท้าทายใหม่ๆ และย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีคริสตศักราช 2010 Mesut Özil เขาได้ย้ายจากสโมสรแวร์เดอร์เบเมนเข้าสู่สโมสรเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสเปน โดยในช่วงแรกของ Mesut Özil กับเรอัลมาดริดนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าแชมป์โคปาเดเลแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศสเปนมาครอบครองได้ในฤดูกาลนั้น และหลังจากนั้น Mesut Özil เขาก็ได้พาสโมสรคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย และลงรับใช้สโมสรได้หลายฤดูกาล โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Mesut Özil ลงรับใช้เรอัลมาดริดนะครับ Mesut Özil พาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าแชมป์อย่างลาลีกาสเปน แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศสเปน และโคปาเดเล และซุปเปอร์โกปาเอสปัญญาแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศสเปนอย่างละ 1 ฤดูกาล โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 3 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 159 นัดรวมทุกรายการ โดยในช่วงที่ Mesut Özil เป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะเรอัลมาดริดนะครับ นั่นคือเขาได้เป็นนักเตะผู้ช่วยแอสซิสต์สูงสุดของสโมสรเรอัลมาดริดและของลีกลาลิกาสเปนได้ 3 ฤดูกาลติดต่อกันในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน และพาสโมสรคว้าแชมป์มายังหลากหลายรายการแล้วนะครับ เขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีค.ศ. 2013 Mesut Özil เขาได้ย้ายจากสโมสรเรอัลมาดริดเข้าสู่สโมสรอาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษ ซึ่งการย้ายของ Mesut Özil ครั้งนี้นะครับต่างเป็นที่ไม่พอใจของนักเตะผู้เล่นหลายคนของสโมสรเรอัลมาดริดในช่วงนั้นเลย โดยในช่วงแรกของ Mesut Özil กับอาร์เซนอลนะครับ Mesut Özil เขาได้เข้ามาในฐานะผู้เล่นคนสำคัญกำลังหลักของสโมสรในช่วงเวลานั้น โดยเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรอาร์เซนอลคว้าแชมป์ FA ครับแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอังกฤษมาครอบครองได้ในฤดูกาลนั้นทันที ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน และพาสโมสรคว้าแชมป์มายังหลากหลายรายการ โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Mesut Özil ลงรับใช้อาร์เซนอลนะครับ Mesut Özil พาสโมสรอาร์เซนอลคว้าแชมป์อย่าง FA ครับแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอังกฤษได้ถึง 4 รายการ และ FA Community Shield อีก 1 รายการ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 7 ฤดูกาลกว่าๆและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 254 นัดรวมทุกรายการ แต่ถึงแม้ Mesut Özil จะเป็นนักเตะที่มีช่วงเวลาดีๆกับสโมสรอาร์เซนอลเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่ นั่นคือจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในช่วงท้ายอาชีพของเขากับสโมสรอาร์เซนอล สโมสรอาร์เซนอลได้ขอให้นักเตะผู้เล่นอาชีพในสังกัดสโมสรให้ลดค่าเหนื่อย เนื่องจากในช่วงนั้นได้มีเหตุการณ์การแพร่ระบาดโควิดทั่วทุกมุมโลก แต่ Mesut Özil ปฏิเสธคำขอนั้น รวมถึงเขายังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับศาสนามุสลิมในประเทศจีน จึงเป็นเหตุทำให้ชาวจีนไม่พอใจเป็นอย่างมากในช่วงนั้น และด้วยสาเหตุนี้นะครับ Mesut Özil เขาได้โดนสโมสรลดบทบาทอย่างเห็นได้ชัด จนได้มองหาความท้าทายใหม่ๆ และได้ย้ายสโมสรไปในท้ายที่สุด โดยในช่วงเดือนมกราคม ปีค.ศ. 2021 Mesut Özil เขาได้ย้ายจากสโมสรอาร์เซนอลเข้าสู่สโมสรเฟเนบาเช่สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศตุรกี โดยในช่วงที่ Mesut Özil ลงรับใช้เฟเนบาเช่นะครับ เขาได้เข้ามาเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสร แต่เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นอย่างที่สโมสรและแฟนบอลคาดหวังได้อย่างเท่าที่ควร จนในช่วงปีค.ศ.
2022 Mesut Özil ก็ได้ยกเลิกสัญญาและย้ายสโมสรในเวลาต่อมา ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้แค่ 1 ฤดูกาลกว่าๆและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 37 นัดรวมทุกรายการ โดยในช่วงปีคริสตศักราช 2022 Mesut Özil เขาได้ย้ายจากสโมสรเฟเนบาเช่เข้าสู่สโมสรอิสตันบูลบาชากเชฮี สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศตุรกี โดยในช่วงที่ Mesut Özil ลงรับใช้อิสตันบูลบาชากเชฮีนะครับ เขาไม่ค่อยได้ลงรับใช้สโมสรสักเท่าไหร่ เนื่องจากเขาได้มีอาการบาดเจ็บจนในช่วงสิ้นสุดฤดูกาล เขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาล โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง 17 ฤดูกาล และลงเล่นในทุกสโมสรถึง 605 นัดรวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของ Mesut Özil ต่อนะครับ Mesut Özil ในนามทีมชาติ Mesut Özil ลงรับใช้ทีมชาติเยอรมัน ซึ่งตามจริงแล้วนะครับ Mesut Özil สามารถเล่นได้ทั้งทีมชาติเยอรมันและทีมชาติตุรกี เนื่องจาก Mesut Özil เป็นลูกครึ่งประเทศตุรกีและประเทศเยอรมัน จึงเป็นเหตุทำให้ในช่วงต้นอาชีพ เขาสามารถเลือกเล่นได้ทั้งสองประเทศ โดย Mesut Özil เขาเปิดตัวในทีมชาติเยอรมันในปีคริสตศักราช 2009 ในช่วงอายุวัย 21 ปี ซึ่ง Mesut Özil ในนามทีมชาตินะครับ Mesut Özil เขาเป็นเหมือนผู้นำเกมรุกของทีมชาติเยอรมันในช่วงยุคนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติ และได้สร้างผลงานส่วนตัว และสร้างชื่อเสียงของเขาได้อย่างมากมาย โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Mesut Özil ลงรับใช้ทีมชาติเยอรมันนะครับ นั่นคือการพาทีมชาติเยอรมันคว้าแชมป์รายการฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพปีคริสตศักราช 2014 ได้ 1 ฤดูกาล โดยเขาได้ทำประตูให้กับทีมชาติถึง 23 ประตู จากการลงเล่นกับทีมชาติถึง 92 นัดรวมทุกรายการ และ Mesut Özil เขาได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติเยอรมันได้ถึง 10 ฤดูกาล แต่ถึงแม้ Mesut Özil จะเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จกับทีมชาติเยอรมันเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและทีมชาติอยู่ เนื่องจาก Mesut Özil เป็นนักเตะผู้เล่นสองสัญชาติ เขาจึงมักโดนเปรียบเทียบและโดนกดดันจากแฟนบอลมากกว่าคนอื่นในช่วงที่ลงรับใช้ทีมชาติ จึงมักเป็นปัญหาเวลาลงอยู่สนามบ่อยครั้ง โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช 2018 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Mesut Özil สุดยอดกองกลางตัวรุกที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขา และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรอาร์เซนอล ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ